โอเคเรามาต่อกันจาก part ที่แล้วคือภารกิจเรายังไม่จบเราเหลืองานอย่างหนึ่งเลยก็คือเนี่ยคือสู้แป๊บเดียวแม่งตายแล้วเนี่ยเหลืออย่างอีกอย่างหนึ่งที่ต้องทำก็คือหา dungeon ด่วนๆไป forest กันดีกว่ากลับบ้านแล้วก็เอายานี่มา ยา hunter ยา hunter เอามาด้วยแบบยามองเห็น mob monster อะไรอย่างงี้แล้วก็ยามองเห็นแร่เผื่อจะมองเห็นแบบพวกกล่องในนั้น อะไรอีกวะเนี่ยน่าจะแค่นี้แหละมั้ง แค่นี้แหละ Hunter Dangerous อันนี้แหละต้อง Dangerous Potion จะได้เห็นกับดักเผื่อลงไปข้างล่างอะไรอย่างงี้ แค่นี้ก็เหลือเฟือปลอดภัย เราลงไปหาไอ้นี่กันเลยดีกว่าไหนๆแล้วก็มีกุญแจแล้วจริงๆมันเข้าโดยใช้บั๊กก็ได้ไม่ต้องมีกุญแจ สภาพนี้คือเรายังงัดกับชาวบ้านเข้าไหวอยู่นะเนี่ย Hunter Potion Dangerous Potion แล้วก็อันนี้ยาสว่างเอามาให้หมดจัดมา แล้วคือตอนนี้ต้องเดินหาแบบเอาให้ทั่วตอนเนี้ยแร่เขียวหน้าขุดเนาะแต่เล่นซีรีส์ห้ามขุดแร่ challenge ห้ามขุดแร่ ซีรีส์อะไรบ้าบอ เอ้ยโอ้โหตกใจนึกว่านี้หายน้ำตาเล็ด น้ำตาเล็ดเลยอันนี้หายขอเอานี้ด้วยได้ไหมหรือเราจะลงไปฆ่า golem เลยเอาไหม ได้ปะวะไม่น่าได้ มันเกินไป golem มันอะตอนนี้เรายังไม่น่าไหววะ เดินหาเดินหามีตรงไหนที่ยังไม่ได้ไปวะข้างล่างเนี้ยยังไม่ได้ไปเลย ลองเจาะข้างล่างดู โกเลมมันอยู่ไหนหมดวะ หัวใจให้มันได้งี้ดิวะ แต่หัวใจทั้งหมดมานี่เราได้มาจากที่ฟาร์มเราล้วนๆเลย หยิบมาจากข้างนอกก็มีไม่กี่อันเนี่ย ไหนวะเนี่ย emerald โอ้โหแค่เปิดประตู emerald มาด้วยเอ้ยออกไปเอ้ยเอ้ยเอ้ย มันอยู่ไหนหมด คือ มันจะหายโอ้โหหัวใจกูลงมาหาของไม่ได้ลงมาหาหัวใจไอตัวนี้ drop ปีก drop ปีก drop ที่ขาปีกเฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า defense นั่น70กว่าอย่านะอย่านะโอเคเยี่ยม ปืนเรา damage เท่าไหร่55ทำเป็นเล่นเป็นแรงนั่นอะ Moon Glow ข้างล่างยังไม่ได้ไปเลยครับต้องลองไปข้างล่างหน่อยละ หวังว่าตอนนี้มันจะไม่มีอะไรนะ น่าจะมีแหละแต่มันยังไม่มาหาเราแค่นั้นเองโอ้ขุดลงไปเลยเห็นอย่างเงี้ย เห็นอย่างงี้ต้องขุดแล้วล่ะ เฮ้ยเฮ้ย dungeon เหรอเนี่ยอ๋อปราสาทเจอพอดีเลยให้มันได้อย่างงี้ดิ อะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้น ปึ๊บ ต้องหาทางเข้าอ่ะทางเข้าอยู่ตรงไหนวะเนี่ยขุดไปไม่ได้ด้วย เราต้องการที่ขุดโคเรมหรือไม่ไม่ต้องการทางนี้ไม่น่าใช่วะ ไม่น่ารอดคือต้องรื้อทั่วเนี่ย รื้อแบบรื้อเกือบทั่วเลยต้องรื้อนะไม่ใช่อัว เล่นอะไรเลยเธอสิ้นดี มันใหญ่เลยขนาดนี้วะเนี่ย ต้องเมื่อไหร่จะถึงหลังคาเอ้ยเจอแล้วเจอแล้วน่าจะใช่ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละทางเข้านี่แหละให้มันได้อย่างนี้ดิวะ โธ่กับดักมีไหมโอ้กับดักน่าจะมีเฮ้ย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 อย่าอย่าอย่าหน้าอย่าหน้าอย่าเล่นกับพี่อย่างนี้ ของเต็มตัวเลยเว้ยเอาอะไรเก็บกับดักดีหรือว่าจะยังไม่เก็บคือควรเอาที่ตัดสายไฟมาแต่ว่าไม่ได้เอามานั่นแหละปัญหา มีวิธีง่ายๆขุดกับดักแม่งเลยโป้ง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 ปัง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  ปัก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 โหปวดนิ้วเลยเวน เฮ้ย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 เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายอึ๊บ เกือบไม่ทัน ไปเกะกะ สลับนี่ใช้ดีกว่าอันนี้ไว้สู้บอส ออกไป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 เอ้ยมันกระจายนี่ว่ะอันเนี้ยใช่ไหม เหมือนแบบถ้ายิงไม่โดนอ่ะมันจะกระจายใกล้ๆเออใช่มันกระจายอันนี้แสดงว่าดีดิ นึกว่าไม่ดีโถ ทำให้นึกผิดอยู่ตั้งนาน เอาอันนี้มาเก็บกับดักโอ้โหของเต็มไม่มีที่เก็บกับดักเลย ไอ้เวน ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ spear trap นี่เป็นของชอบเลย เอ้ยขุดไม่ได้ว่ะ แม่งอัปเดตกูเกลียดมึง ทางที่ทำได้ก็มีอยู่วิธีเดียวละตัดสายไฟคือต้องมีที่ขุด golem ถึงจะขุดได้คือ 1.3 อ่ะขุดได้ 1.4 ขุดไม่ได้แล้วถ้าเป็นที่ขุดอันนี้เนี่ย โธ่ กลับก็ได้วะ ไม่ใช่อันนี้สิเอออันนี้ก็ดีจะได้ไม่ต้องเดินไกล จะได้แบบไม่ต้องกลับมาวุ่นวาย เรากินยาไปตั้งเยอะละเข้าไม่ได้อีกบักหำ เอาที่ตัดสายไฟมาเลย ถ้ามันจะยุ่งยากขนาดนี้ที่ตัดสายไฟอยู่ไหนกอง mechanic กอง mechanic เอามานี่ เอามานี่แหละ ที่รอคอย เอาตัวนี้มาด้วยเรารู้สึกว่าถ้าเราติ๊กอันนี้ไปด้วยเยอะๆนะน่าจะปลอดภัยปึ้ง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  ปึ้ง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 แล้วเราก็กดทุก buff ตอนลงไปด้วยดีกว่ายาเราเหลือเฟืออยู่แล้วดูต้นไม้แล้วดิเต็มเลย อยู่ตรงนี้ใช่ไหมข้างล่างเนี่ยเออจำทางได้พอไปได้อยู่ทำเป็นเล่น แมงมุมมีกี่ตัววะแมงมุมอย่างน้อยเราต้องเรียกได้2ตัว แมงมุมหาไม่เจออันไหนวะเนี่ยเอานี้ดีกว่า ปึ๊บปึ๊บถือไว้ในมือเลย ไปทางนี้อย่ามั่วอย่ามั่ว แล้วหรือว่ากูมั่ววะเออกูมั่ว เปิดไว้เลยเห็นสายฟงสายไฟเนี่ย เปิดไว้แบบ เออเปิดอันไหนวะ ออนดีกว่าให้มันเห็นสายไฟทุกเส้นเลย Force เปิดอันนี้ให้มันเป็น force เราจะได้เห็นสายไฟเอ้ย what the fuck ไม่ได้เจอหน้านานเลยเมดูซงเมดูซ่าเฮ้ยแต่ชอบอันนี้ว่ะต้องทำที่เก็บดาวแล้ว เจวริน ดับที่ปลาด้วยเฮ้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 ยทำเป็นเล่นไปหน้า ได้หัวใจแล้ว หัวใจอยู่ไหนวะ มันอยู่ในตัวเราปะเนี่ยหรือเรามองไม่เห็นคือเก็บไปตั้งเยอะนะน่าจะอยู่ในนี้แน่เลย โอ้อยู่นี่จริงด้วยเอ้ยดีที่มีอันนี้ นี่ไหลกระดองเต่าเหรอได้มาตอนไหนเนี่ย ฮัลโหล เออชึบ ลงไปแถวไหนดินี่ไงเห็นให้มันได้งี้ดิวะ โอ้โหยาหมดกูกดตัวบีกินทุกอย่างแม่งเลยสบาย กินทุกอย่างนี่มันเยี่ยมจริงโอเคถึงทางเข้าแล้วถือปืนรอไว้เลยชุดก็ชุดสายปืนแต่กับถืออาวุธกับชอบอาวุธอย่างอื่น แหมให้มันได้งี้ ตัดแม่งเลยบอกให้ นี่แน่นี่แน่ทำอะไรกูไม่ได้หรอกทำอะไรกูไม่ได้หรอก ตัดให้หมดอะ ตัดให้หมดอย่าให้เหลือนี่แน่เปิดได้แล้ว achievement ขึ้นเพิ่งจะขึ้นอะไรกูเล่นมาตั้งนานโอ้โหแมงมุมให้มันได้งี้ดิลูก เอานี้ดีกว่าเดี๋ยวเปลืองเดี๋ยวเปลืองเดี๋ยวเปลือง ยิงยิง โอ้โหอย่าพึ่ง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 เกาจมูกอยู่ โอ้โหตัดให้หมดทุกสีดีกว่างี้สนุกสนุกสนุกสนานสนุกสนาน เอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งพวกนี้แรงแรงมากด้วยทำเป็นเล่นไป เราลืมไปว่าเรามี void bag นี่ว่า void bag นี่มีประโยชน์กับเรามากเลย ฮึบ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 อย่าพึ่งเองพวกเองเนี่ยมันเกินไปแล้วนะ ได้ยีเลตในนี้เนี่ยนะ สุดยอดเลยว่ะ ปึ๊บนี่เนี่ย นี่เนี่ยนี่เนี่ย นี่เนี่ยไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นแหละบอกให้กล่องนี้ก็คือเปิดได้นะแต่ว่าเอาไปไหนดี รูทเข้านี่ไม่ได้ด้วยโยนไปข้างนอกดีกว่าแล้วก็เก็บมันจะได้เข้าไอ้นี่นั่นแหละ Lizard Power Cell อันนี้เอาไว้เรียกกิจกรรมโซล่าเอาไปด้วย เอาไปด้วยเอามานั่นแหละที่เหลือช่างมันเอาไว้แค่นี้แหละ เน้นจบไว นี่เนี่ยตัดแม่งเลย ตัดให้หมดเจอเลยตัดให้หมด เฮ้ยเดี๋ยวมันจะเยอะไปไหนเนี่ย jungle มันจะเกินไปละ เกินไปแล้ว มานี่โอ้ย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  drop solar fragment ด้วยว่ะ เอาไว้เรียกกิจกรรมโซล่า ฆ่าแม่งเลยไหมเนี่ย golem เนี่ย part นี้เลยไหมก็ part นี้ไง part นี้ถือว่าหาก่อนเถอะยังไม่น่าจะไหวว่ะ ต้องทำที่สู้บอสอีกของก็ไม่ได้เตรียมมาบักหำหรือไม่ต้องเตรียมดีวะเอาไงดีแล้วก็มีปีกนะ น่าลองน่าลองแต่ว่าเสี่ยงค่อนข้างเสี่ยง ไม่เคยเล่นแบบว่าไม่สร้างที่สู้มาก่อน เฮ้ยมันน่าลองทำเป็นเล่นไป อันนี้เอามาอันเดียวพอ นี่ด้วย Lizard Power Cell เอาไป โอ้โหแร่แม่งน่าขุดเหลือเกินแต่ละอันนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยเฮ้ยมันกว้างดีเฮ้ยมิวมิกเหรอกูก็นึกว่าตัวอะไร เขาบอก golem ยากขึ้นใช่ไหมไหนมาลองเจอหน่อยสิเรียกออกมาเลยดีกว่าอย่าไปหยองถ้าไม่ได้โลกนี้กูจะไปสู้โลกอื่นเอ้ยไปตัวนี้ drop หมวกด้วยหมวกเพิ่มพลังเวทเนี่ย คือเราว่าเราเสียเปรียบแน่นอนในนี้ คือไปทำให้ได้เปรียบก่อนดีกว่า ปึ๊บนี่เนี่ยโยนออกไป โยนออกไปที่เหลือไม่เอานี่เนี่ยกินแม่งเลย ประมาณนี้แหละ คืออยากจะสู้เลยนะอยากจะรู้จะเป็นยังไงแต่ไม่น่าจะไหว ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ อยากจะบั๊กได้จริงๆเลย เอ้ยพวกนี้มันหุบปากไม่เป็นหรือไงวะ อันนี้เปิดไปยังน่าจะยังวะ เปิดแล้วด้วยโถ รอแบบค่อยมาเคลียร์ทีละอันอันนี้เปิดยังเปิดหมดแล้วแหละกูว่า เป็นงั้นอยู่แล้ว โอ้โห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 อย่าพึ่งใจเย็นใจเย็นหนูใจเย็นหนูใจเย็นพี่น้องใจเย็นพี่น้องเราสู้เลยดีกว่าแบบลองดูแบบไม่ต้องมี buff ช่วยอ่ะจะไหวไหม น่าจะไหวคือเรามาดูความโหดของ golem กันดีกว่าถ้าไม่ได้ค่อยนี่ค่อยแบบจริงจังโหมดตอนนี้โหมดยังไม่จริงจัง ยังโหมดคิตตี้อยู่เอ้ยอย่ามาเกะกะสิเองอะ อันนี้อยู่นี่ ปึ๊บ อันนี้อยู่ไหนวะ เจอแล้ว มีที่เรียก4อันเอง สงสัยต้องไปฟาร์มต่อจากโลกอื่น ถ้าเราฆ่าไม่หมด เอานี่มา เราจะเอาอะไรมาสู้กับมันมั่ง ที่แน่ๆก็อันนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ โกเลมนี่ทำเป็นเล่นไปสู้ยากนะ แล้วก็ โอ้โห มีพื้นหลังอย่างนี้สะดวกสบายเลยบอกให้ รีบๆสู้ก่อนที่ buff เราจะหมดดีกว่า เราคิดว่านะ เรากินตัว B เราก็เรียกมันออกมาเลย ขอเตรียมตัวก่อน เตรียมตัวก่อน ทำใจแป๊บ เราอยากกด warp ด้วย เอา warp ไปไกลๆดีกว่า เดี๋ยวมันถือเป็นการหนี golem buff ทุก buff เรากินทั้งหมดได้เลย แล้วก็ บางอันไม่จำเป็นด้วยซ้ำ อันนี้ก็ดี ดีแม่งหมดอะ จริงไหม Void back เปิดแป๊บ ไม่มีกระสุนเลยเพิ่มเหรอ มีแค่นี้เหรอ 1 2 3 4 ขอเพิ่มความได้เปรียบหน่อยนะ Jungle Torch โอ้โห สวยว่ะ ถามจริง เวอร์ชันนี้มีงี้ด้วย เอ้ย มันได้อย่างนี้สินะ เออ ได้ไป อย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละ เออ อย่าเล่นเยอะ อย่าเล่นเยอะ สู้ยากขึ้นนะ เอาจริง กูจะไม่เกาจมูก คือตอนนี้ก็คันอยู่แล้ว เอาเกาจนได้แล้วกู ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป สู้ไม่ได้ค่อยกดตัว B คือยังไม่รู้ว่ายาอะไรกินมั่งก็มั่งไม่รู้เนี่ย เฮ้ย แต่มีแววนะ นี่ expert ไม่ใช่ ไม่ X นี่แค่ expert ทำลายมือก่อนดีกว่า ถ้าไม่ทำลายมือเดี๋ยวเรายุ่ง เน้นทำลายมือ อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย อย่าไปโดนมันต่อยเยอะ มันต่อยแรง ปัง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  ยิงให้ดาวหมดเลยดีกว่า ยิงให้ดาวหมด เอ้ย อย่า โอ้โห แรงอะเนี่ย ทำเป็นเล่น มันไม่ได้เล่น มันจริงจังเลยเนี่ย มันจริงจัง อย่าไปเล่นกับมัน ไอกอ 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 โอ้โห ลูกน้องลูกกระจอกเยอะเหลือเกินเนี่ย เองมันพึ่งลูกน้องนี่หว่า เองมันไม่เจ๋งจริงนี่หว่า เออ ลูกน้องมันเยอะเหลือเกิน ไอตัว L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  อยู่ข้างล่างอ่ะ เอ้ย เชี่ย กินกดตัว B เพิ่มแล้ว เผื่อกูจะทำ เผื่อมันจะอะไรอะไรจะดีขึ้น สักหน่อย โอ้โห แมงมุมแม่งยืนกัดเลย สุดยอดว่ะ เดี๋ยวเราต้องแดชเยอะๆหน่อย หลบ damage โอ้ หลบไม่ทัน เวน เอ้ย เดี๋ยว นั่นไง มือพังข้างหนึ่งแล้ว โอ้ shit holy shit โอ้โห โหด โหดกว่าเดิม ทำเป็นเล่น ทำเป็นเล่น ทำเป็นเข้ม โอ้ shit กินยาแล้วกู กินยาแล้วกู เดี๋ยวอยู่ไม่รอด กินยาแล้ว เออ เอ้ย ชึบ นี่แดด โอ้โห แดดก็แดดไม่หลบไอเวน คือที่สู้ไม่มีมึงก็กระแดะสู้เนาะ ฮึบ รอทน อดทน อดทน อดทนอีกกี่วิ ต้องรอต่อไปอีกนะสักแค่ไหน เอ้ย อย่านะ อย่านะ โดนหลอกเข้ามา เอ้ย เวนเอ้ย ว่าแล้วต้องสู้ไม่ได้ โคตรแรงเลย เลเซอร์จากตามเนี่ย ต้องมาทำที่สู้แล้วแหละ ถ้าไม่ทำที่สู้นี่ไม่น่าจะสู้ได้แหละ เหลืออีก3อันโอกาสสุดท้าย เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตอนที่ทุกอย่างพร้อมดีกว่า โอเคคือมันก็ไม่ได้ดีขึ้นกว่าเดิมหรอกแต่ว่ามันน่าจะใช้ได้มากกว่าเดิมตอนนี้ buff แล้วก็ยังไม่หมดแล้วก็เรียก golem ออกมากันเลยดีกว่าน่าจะได้นะรอบนี้คือเอาอันนี้ขึ้นมาข้างบนดีกว่ากระสุนไม่ได้หมด คือลืมนั่นเองก่อนที่จะเรียกมันออกมาเอานี่ใส่หัวมันก่อนปุ๊บ1 2อันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาของมาของสำคัญด้วยเดี๋ยวค่อยอันนี้1ติ๊กอันนี้แล้วก็อันที่2ติ๊ก summon ด้วยอะ ติ๊ก summon คือมีอะไรออกมาให้หมดเลยแบบงั้นมีอะไรมีไม้ตายงัดออกมาแบบทุกอย่างเลย แล้วก็อันนี้ปึ๊บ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 มีอะไรงัดออกมาทุกอย่างแล้วเนี่ย ประมาณนั้นแล้วพองัดออกมาปุ๊บแล้วก็เอานี้มาใหม่สิ ปึ๊บ damage มันก็น่าจะแรงกว่าเดิมแล้วก็ summon มา summon แล้วก็กินยาใหม่ทั้งหมดแล้วก็เรียกจะได้เรียก3ตัวได้เรียกกี่ตัว1 2 3โอเคแล้วก็เรียกมันออกมาเลย แล้วก็สู้กับมันจบเรื่องเอ้ยลืมมันนี้ได้ยังไงเรา มันยังไงเล่า ตัวป่วนมันเยอะเหลือเกินเอาจริงไหม เยอะดีตัวป่วนเนี่ยเอ้ยโอ้โหมันไม่น่าโดนเลยตอนแรกว่ามันจะไม่โดนแล้วนะเน้นกับการหลบดีกว่าโอ้โหกูโดนอีกแล้วกูโดนอีกแล้วกูไม่อยากโดนกลัวชึบฮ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 ึบพยายามแดดหลบ เดี๋ยวไม่โอ้โห ไม่เล่นแม่งอะ โธ่โกเลมกูจะอะไรสู้กับมึงเนี่ย หาวิธีโกงได้ไหมคือชุดเนี้ยเรามีทั้งหมดเนี่ยเรามีแค่เท่านี้ คือทำอย่างอื่นต่อไม่ได้เลยเนี่ย What the fuck ที่เรียงมีแค่2อันแล้วคือเราเอาไงกับมันดีวะถ้าเอามาตรงนี้อาจจะชนะก็ได้มีอีกวิธีหนึ่ง เท่าที่คิดออกนะเราจะลองวิธีนี้กัน วิธี ปึ๊บนี่เขาเรียกว่าวิธีขี้โกงเราจะใช้วิธีเราจะเล่นแบบคนธรรมดาไม่ได้เอานี่ไปด้วย ปึ๊บกลับไป jungle ดีนะทำทางลงแบบฉุกเฉินละ โหตาย buff หายหมดเลยบักหำ มันเป็นอย่างนี้ลงไปรัวๆมืดด้วยนะฮึบ ฮึบ คือเราจะเอาที่เรียก golem เนี่ยมาไว้ข้างบนเพื่อเราจะได้เปรียบมากขึ้น นี่ให้มันได้อย่างนี้ติวะ โอ้โหแต่ไม่เอา แน่เข้ามาไม่ได้กะโหลก เข้าไปอึ๊บ พวกนี้มันเกะกะจริงเลยเว้ย เกะกะจริงๆเลย หรือเราจะเรียก golem สู้ใหม่สู้ใหม่มันก็ไม่ชนะหรอก วิถีห้ามขุดแร่นี่มันลำบากจริงๆเอ้ยโห เป็นพันเลย โอ้โหเกินไปแล้วเกินไปแล้วจะเกินไปแล้วพวกเองเนี่ย แต่ว่าเราปักอันนี้ดีกว่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เผื่อมันจะทำได้นะ ถ้ามันได้นี่ดีมากเลยบอกให้ปึ๊บนี่แน่ทำการบล็อกล่องหน ทำให้บล็อกล่องหนปึ๊บ ปึ๊บแล้วเราก็แปะกับ ไอ้นี่อยู่ไหนวะเนี่ยเจอแล้วอยู่นี่ เอ้ยทำไมมันไม่ล่องหนเดี๋ยวนี้อัปเดตแล้วใช้ไม่ได้ไงเทอราเรีย หรือปลบแม่งเลย อย่าเอาบั๊กกูออกสิ เขาเรียกแมงมุมมาเพิ่มเติมนะ คือสรุปว่าเอาง่ายๆคือมีทางเดียวคือเราต้องสู้ตรงนี้แต่คือพวกนี้มันมาเยอะเกินไปเลยมี ต้องใช้วิธีแบบว่าลด monster เกิดแล้วคือเป็น biome jungle นะไม่ให้มันเกิดก็คงไม่ได้หรือเราจะใช้ที่ warp ช่วยดีวะเรา warp ไปไหนมาไหนลำบาก กลับบ้านเถอะวุ่นวายชีวิต How to สู้ golem ชุดนี้ก็พอไหวบอกให้ ชุดที่โหดกว่านี้มาว่ามีแล้ว เหลือ2อันด้วย2โอกาสสุดท้าย แต่ยังไม่ท้ายที่สุด มี พิงค์ต้องใช้อันนี้อีกแล้วแล้วก็ แพลตินัม โป้ง1อันก็เหลือเฟือแล้วจริง อยู่ไหนวะ อยู่ไหนต้องทำท็อตก่อนดิท็อตสีชมพู ท็อตสีชมพูแล้วก็นี่ Heat Candle ทำให้ monster เกิดน้อยเอามา12อันนี่แหละ ให้แม่งแปะแม่ง12อันดูดิจะเกิดเยอะไหม12อันแล้วก็ดิน monster เกิดน้อยเข้าไปอีกเอาดินมา นั่นแหละ I need ดิน very much ดินดินดินแล้วอะไรอีกวะ ทานตะวันไงใช่ทานตะวัน แล้วก็ Staff of Rigo ใครไม่มี Staff of Rigo ใช้อย่างอื่นก็ได้ ทิ้งแม่งเลย ไฟเรามีแล้วเราปักข้างล่างแล้วไม่มี Staff of Rigo ก็ใช้นี่ อะไรวะ Grass Seed ไปดีกว่าแต่เรามี Staff of Rigo แต่ว่าเราหยิบ Grass Seed ไปไง อยากจะหยิบอะทำไมอะหรือเรามีไม้ในตัวเราสร้างบ้านเรียก NPC พยาบาลมาอยู่เลยไหมแล้วแบบ ขี้โกงหน่อย จะได้แบบดีๆหน่อยตอบไลน์แป๊บหนึ่ง โอเคกลับมาแล้วก็หวังว่ามันจะได้นะคือจะเอานี่คือเรามียาแบบกัน monster เกิดแล้วนี่คือเหลือยาครั้งสุดท้ายด้วย คือขนาดกินยาคิดดู monster มันจะเยอะเลยขนาดนั้นเรารีบไปดีกว่าแถวนี้มันเยอะแล้วเราไม่ค่อยจะไหวกับพวกมันด้วยมันเยอะแบบว่าเกินไปรับไม่ไหว silver bullet เอามาทำไมเนี่ย กระสุน ไม่ต้องการไม่เอาอย่ายุ่งอย่ายุ่งนะออกไป ชิวๆไปให้พ้น ปักนี่แม่งเลยกูปักแบบปัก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 ไม่ได้ให้มันรู้ไปไม่ชนะให้มันรู้ไปมันต้องเกิดน้อยแล้วอย่างเงี้ย นี่ jungle มันเกิดเยอะก็ไม่แปลกแล้วไง ขออยู่ข้างบนสักครู่เอาดินมาดินมาไม่ได้อย่างนี้มันไม่ได้1 2นี่ อันนี้จะทำให้เราบอกว่า เอ้ยทำให้ monster เกิดน้อยด้วย Lizard Banner อ้าวให้ไม่ได้อย่างนี้ดิสวยเลย พวกนี้มันก็จะกากกันแล้วเพราะว่าตัวป่วนกากแน่นอนเพราะเรามีป้าย แล้วทันตะวันมาถึงตรงนี้ว่าทันตะวันมาถึงด้วยว่ะคือทันตะวันครอบคลุมตรงนี้เลย มี buff เกือบหมดแล้วเนี่ยไม่ชนะนี่ก็ฝีมือแล้วล่ะคือที่มันแคบอ่ะอ้างที่ เอาไงดีวะ คือแปะขนาดนี้แล้วไฟก็ครบทุกอย่างครบ ยังไงดี ติ๊กให้หมดปึงป๋องปามปี โอ้โหยังจะมาอีกเนาะรู้แล้วทำไงดี ล็อกตรงนี้เลยกันตัวเองออกไปด้วย ให้มันได้อย่างนี้สิวะ ไอ้ลูลูนี่ก็กันตัวเองเข้าไปติดด้วยเข้าไปติดจะเป็นเรื่องบอกให้ ค้างคาวแมงมุมหรือค้างคาววะน่ะเรามีแมงมุม2ตัวใช่ไหมเรากินยาซัมมอน เอาง่ายๆนะไม่ต้องวุ่นวายหรอกรีบๆนี่เรียกมันออกมาแล้วก็กดตัว B แล้วก็ยิงมันยากอะไรเฮ้อเฮ้อเฮ้อไม่ต้องรีบร้อนใจเย็นวัยรุ่น นั่นแหละแล้วก็ไฟกำแพงไฟกำแพง นั่นแหละแค่นี้ละเหลือเฟือละไอกอยิงไอกอไปให้มันอ่อนแอแล้วก็ยิงรัวๆไป ยืนแรกเลยไหมคือเอาแขนให้พังแขนไม่พังนี่คือลำบากนะคือแขนต้องพังถามว่าทำไมต้องให้แขนพังเพราะว่าถ้าแขนไม่พังเนี่ย เดี๋ยวเวลามันโตเนี่ยเวลามันถอดหัวเนี่ยมันจะโหดเกินไปแล้วเราจะไม่สามารถสู้กับมันไหว หงุดหงิดหัวร้อน ช่วยด้วย กูจะฆ่ามันยังไงดีวะเนี่ย เหลืออันเดียวด้วย เอ้ย How to ฆ่ามันวะ How อยากจะรู้จริงๆ ทางเลือกสุดท้าย NPC พยาบาลเถอะหรือไม่อีกวิธีนึงที่เราจะใช้คือเราจะใช้ขี้วาร์ปแบบว่า เป็นวิธีที่ชาญฉลาดมากโอ้โจรสลัดบุกอีกชีวิตเจริญเหลือเกินทำไมชีวิตกูมันอนาถจังวะ กูเกลียดมึงโกเลม แต่กูชนะไม่ได้นะกูจะลบเกมนี้ทิ้ง มันจะฆ่ายังไงล่ะโกเลมเนี่ย ออกไปให้หมดพวกมึงเนี่ยคือขนาดมีทุกอย่างครบแล้วนะเมื่อกี้ ยังไม่ได้เลย เป็นที่เกมหรือเป็นที่กูวะเนี่ย ทำไมตอนแรกมันจะชนะวะงงอยู่ งงเหมือนกันไอไม่เข้าใจ ไปพวกข้างล่างเนี่ยไปให้พ้น ไปให้พ้นไปให้พ้น เหตุการณ์นี้เคยเกิดกับเรามาแล้วตอนที่สู้กับ Wall of Fate ครั้งนู้นเปิดอาการหัวร้อนครั้งยิ่งใหญ่ ตรงนี้ต้องทำเป็นห้องแล้วล่ะให้ NPC มาอยู่ NPC พยาบาลถ้าไม่อยู่นี่เอาอะไรสู้วะนะถามจริง ยังดีที่โกเลมไม่ทะลุบล็อก เดี๋ยวตรงนี้ดีกว่า ถ้าไม่ NPC พยาบาลอยู่นี่สู้ไม่รอดว่ะแม่งยากเกิน ปัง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  นี่มันน่าจะเป็นแบบพื้นธรรมชาติ เดี๋ยวมันมีระบบสลับบล็อกนี่โถสลับกันนี้ไม่ได้โถมึงรู้มากนะไอรีโลจิกไอเวน ปับปับปับเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ โอเค รีบรีบ ไม่ต้องสวยหรอกอันเนี้ย ปึ๊บ กำแพงเอาออกได้ไหม เอาออกไม่ได้อีก มันใจร้ายขนาดนั้นวะเฮ้ยมันควรจะเอาออกได้นะกำแพงอะ เดี๋ยวดิ มันเราไม่ได้เอาค้อนมาเหรอวะน่าจะเป็นอย่างนั้น NPC อยู่ได้ไหมขอเอา NPC นี่มาอยู่ดิ Missing Wall กูว่าแล้ว ใจร้ายว่ะเกมนี้คือเอาง่ายๆไหมคือกูสู้มันไม่ได้แล้วเฮ้ยออกไปพวกนี้อีเวนโอกาสสุดท้ายเราจะมาลองกันดีกว่า ต้องให้ชนะมันดีวะ เอ้ย Lizard Power Cell เพิ่มมาอีกอันหนึ่งวะได้อยู่ พันนี้มันต้องได้โอ้โห drop เดี๋ยวนี้ drop ง่ายสมัยก่อน drop โคตรยากเลย มันต้องมีวิธีแล้วล่ะมันต้องมีวิธี ไม่ยอมไม่ยอมบอกให้ เมื่อกี้คือมันมีอย่างหนึ่งก็คือมันทำให้หัวมันหลุดออกมาก่อนเวลาอันควรก็เพราะว่าเราเอาฝนไว้ข้างบนนั่นเองเรา จะไม่ทำอย่างนั้นอีกแล้ว ยามีแค่นี้จะพอปะเหอะ ขอแมงมุมแล้วกัน แมงมุมช่วยๆยิงแขนหน่อยนะ ก็นี่ สามตัวเนี่ยสามตัวเนี่ยทำงานให้เป็นประโยชน์หน่อยนะ เอานี้ดีกว่าอันนี้น่าจะได้เรื่องกว่าเยอะเลยคือมันแบบว่าเรา soft ๆชิลๆผ่อนคลายผ่อนคลายกด อย่าทุกอย่างมันจะได้ไหมเนี่ยอยากจะรู้เหลือเกิน ค่อยๆค่อยๆเป่งค่อยๆไปค่อยๆเป่งแล้วค่อยๆไป แค่นี้อันตรายพอแล้วมึงเนี่ย ฮึบนี่แดดหลบแดดไม่ออกด้วยเวยเลย ประมาณนี้มาอยู่ไกลๆมันดีกว่าไม่ต้องเห็นหน้ามันหรอก มีอะไรก็กันอย่างเดียวโอ้โหยิงอย่างนี้เลยเหรออย่างนี้เลยเหรอพี่อย่างนี้เลยเหรอ อู้ออกมาหมายถึงกู อย่าให้มันลดแม้แต่น้อยเดียวหมายถึงเลือดกูนั่นแหละไม่ใช่เลือดมัน ออกไปออกไปเอาแขนก่อนข้างทีละข้างทีละข้าง ทีละขางทีละขางทีละขางแขนทีละขาง ต้องการฆ่ามันด้วยแขนทีละขาง เอาแขนก่อน ไม่ต้องเห็นหน้า นี่คือวิธีการสู้ที่ดีที่สุดไม่ต้องเห็นหน้ามันหรอกฆ่าแม่งเลย ไปให้พ้นไปให้พ้นบอกว่าไปให้พ้นอย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งไปไกลๆเลย แมงมุมทำงานไปลูก ให้มันได้อย่างนี้สิปั๊บ Shadow Dodge ติดหน่อยเถอะไม่ติดให้กูเลยเฮ้อShadow Dodge 43เลยเหรอแรงนะ แรงอยู่นะ สบู่ที่ไหนล่ะไม่มีคำว่าสบู่หรือสบายทั้งนั้นยากเหลือเกินเอาจริงนะ แมงมุมใจเย็นลูกใจแมงมุมจะกัดแขนมันสิลูก กูกดฮิวไม่ได้กูเกลียดพวกมึง ฮือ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 แดดทุกครั้งที่ทำได้พยายามแดดทุกครั้งที่ทำได้ คือมึงไปอยู่ริมๆได้ไหมกูไม่อยากเห็นหน้ามึงกูเกลียดมึง ฆ่าก็ยากแล้วไอ้เวรเอ้ย แขนมึงเนี่ย ลำบากจริงเลย โอ้พังข้างหนึ่งแล้วเหลือข้าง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 ขอข้างนั่นแหละเหลือตัวอย่างเดียวแล้ว เฮ้อเฮ้อเฮ้อเอ็งคิดว่าเอ็งจะชนะข้าได้งั้นหรือ ได้อยู่แล้วไอสัตว์เอ้ยเอา พูดแทนมัน โอ้โอ้ shit แดดทุกครั้งที่ทำได้แดดทุกครั้งที่ทำได้แดดทุกครั้งที่ทำได้เอ้ยไม่เอาไม่ฮุกไอเวน ฮุกเดี๋ยวไม่รอดเหลือ30วิยื้อไว้ให้ได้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 จับ pattern ตัวข้างบนอะตัวข้างบนแรงตัวข้างล่างไม่แรงตัวข้างบนแบบเบเบมากเลย ไอ้ตัวล่างอะเบเบมากจับเลเซอร์ข้างบนดีๆก็พอ ถ้าจับเลเซอร์ข้างบนได้นะน่าจะรอดไอ้เหี้ย กูเกลียดแม่งว่ะ ช่างแม่งจบแค่เนี้ย